ครับมาตัวนี้ยันม่าร์ ตัวนี้ 3TN 82 ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับนี่แรงม้า 30 แรงนะครับนี่ปกติ 82 เนี่ยจะมี 25 แรง 27 แรงแล้วก็ 28 แรง ถ้าเป็นสีเทาถึงจะ 30 แรงครับ โอ้สวยมากครับตัวนี้เดิมๆนะ ลูกค้าดูได้เครื่องสวยเดิมๆครับไม่แกะไม่เปิดไม่มีซ่อมไม่มียำ ฟังเสียงเลยครับ โอ้ ไปเล็ก กำนานี่อึดเลยเดี๋ยวดูน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง โอเคน้ำมันขึ้นดี กำนานี่ออกขึ้นเลยอ่ะ เห็นไหม นี่ แจ๋วครับ ไม่ไอไม่หลวมดูกำนาหน่อย ดูกำนาหอบหน่อยหอบดีไหม ปั๊มใหญ่นี่มันต้อง โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ตัวนี้กำนา แน่นจริงๆครับ แจ๋วครับแจ๋ว โอเค ดูโอ้โหแรงอัดแรงเหยียดครับท่อน้ำขาวๆตัวนี้ขายสวยในสวยนอกครับแจ๋ว